แรกเลยตัวนี้
โอ้โห
ตกเบ็ดได้เบ็ด
ดูครับ โอ้โห สุดยอดครับ ใครจะ ได้ขนาดนี้
ยิ้มแดกเลย
ตกเบ็ดได้เบ็ดนะครับ
บุกกินลงเว้ย
โอ้โห
โอ้ยคนแม่นนั่นกับของเก่าเลยเด้นั่น
โอ้โห
มา
ได้สัก100,000ครับของเก่า ขาย
เอาหลุดแล้ว หอย เอาไปถือไปถือไป
นี่ครับตกเบ็ด
ถือไป เอาปลามันลักกินเบ็ดตะหึง
ตกเบ็ดได้เบ็ดครับ
ถือไปถือไป ปลามันลักกินเบ็ดตะหึง
โอ้ออกไปข้างนอกครับ
ไม่ใช่กล้า
มาครับ
ปลามันลักกินเบ็ด
ปลากินเบ็ดอีกแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยวต้องที่ลากเบ็ดไป เจ้าก็จับเนาะ
<laughs> โอ้
ฮะได้ดิ
นี่ครับมาอีกแล้วครับโอ้โหปลาอะไรเนี่ยปลาขาว
ดีแพทย์
โอ้โห้
โอ ยหามึงไอ้ปลาลักกินเบ็ดแต่ยังเหมือง
แพทย์ครับ โอ้โหปลาติดเบ็ดไม่รู้เรื่องครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ
ติดตั้งแต่นั่นติดตัวนั้น
นี่ครับ
ที่แปด
ได้อีกแล้วครับ
เอามาทุกอย่างเนี่ยว่าจะเป็นป่า
ออกมาได้ เรียบร้อยครับ
เอาปลด
ตัวที่สี่แล้วครับ
มือปลดออก
ทิศ